สวัสดีค่ะทุกคน MilkMerrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะก็มาในช่วงรีวิวกันอีกแล้วนั่นเองนะคะ ช่วงนี้จะมีคลิปรีวิวมาแบบรัวๆเลยนะคะ เพราะว่าอยากแบบรีวิวทุกคนได้ดูกันนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีลองของนะเพราะว่าใช้มาสักแป๊บหนึ่งแล้วนะคะ ก็เลยจะมาพูดให้ทุกคนได้ฟังกันนั่นเองนะคะ อย่างเช่นคลิปวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคิวของลิปสีใหม่นะคะของ 4u2 นั่นเองนะทุกคน Harder est นั่นเองนะคะ ซึ่งเขามีออกสีใหม่มา มิวก็ไปสอยมาแล้ว 2 สีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมไม่ถึงเลือก 2 สีนี้ แล้วก็สีเก่ากับสีใหม่อะไรเงี้ยต่างกันยังไงนั่นเองนะคะ จะมีรายละเอียดยังไงบ้างนั้นนะคะยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ โดยที่ 4u2 Harder est นะทุกคนเขาออกรุ่นใหม่มาแบบหลายสีมากๆเลยนะคะ การที่มิวจะเลือกสีใดสีหนึ่งมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะคะ แต่ปรากฏว่าไปดูหน้างานแล้วมิวก็เลือกเป็น 2 สีนี้นั่นเองนะคะนี่ สีออกโทนชมพูบาร์บี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ออกโทนน้ำตาลช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ สีชมพูก็จะเป็นสีเบอร์ 26 In a Minute นั่นเองนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลจะเป็นสีเบอร์ 21 Sweet Saturday Saturday นั่นเองนะคะทุกคน เหตุผลที่เลือก 2 สีนี้มาเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าคือชอบณตอนนั้นนะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าสี2สีนี้เรายังไม่ค่อยมีนั่นเองนะคะทุกคนก็เลยเลือกมา เพราะมิวเชื่อใจเนื้อของ 4u2 แล้วนะคะว่าเขาติดทน matte แล้วก็สีชัดมากๆเลยนั่นเองนะคะ โดยการที่มิวไปเลือกนั่นก็คือเอาเลือกสีดูจากในเน็ตก่อนใน IG ของเขานี่นะคะ ก็ ดูสีที่เราอยากจะซื้อไปก่อนนะคะ แล้วก็ไปลองทาจริงๆบนผิวนั่นเองนะคะ ทุกคนแต่ปรากฏว่าสีที่เลือกในเน็ตกับที่ซื้อของจริงไม่เหมือนกัน คนละสีนั่นเองนะคะทุกคนแต่ก็ลองพยายามดูสีอื่นที่มันใกล้เคียงอะไรเงี้ยก็เลยไปได้เบอร์ 26 มากับเบอร์ 21 นั่นเองนะคะ จริงๆสีเลือกยากนะทุกคนเพราะว่าสีเขาค่อนข้างใกล้เคียงกันมากเลย แล้วก็แบบรักพี่เสียดายน้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขามีโปรโมชั่นคือชิ้นที่2 1 บาททุกคน ราคาแท่งละ98 บาท แล้วก็บวกอีก 1 แท่งเป็น 199 แล้วก็ได้มา 2 แท่งเองนะคะ ตกแท่งละเกือบ100นั่นแหละทุกคนแต่ก็ยังอยู่ในราคาที่แบบโอเครับได้อยู่ก็เลยเลือกมานั่นเองนะคะ ที่เอา2สีนี้มาก็เพราะว่าเขาสามารถผสมกันได้ทุกคนมันจะออกเป็นแบบถ้า2สีนี้ผสมกันมันจะเป็นสีโทนชมพูกะปินั่นเองนะคะเดี๋ยวมีมาผสมให้ดูก็แล้วกันเนาะแต่ว่าสีรุ่นใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เห็นไหม เบอร์ 21 นะคะ จะเป็นออกโทนแบบน้ำตาลช็อกโกแลตเลย ซึ่งแบบน้ำตาลช็อกโกแลตก็เป็นอะไรที่มิวอยากได้ แล้วก็แทบไม่ค่อยมีแบบในกลุ่มนะ เพราะว่ามิวเป็นคนชอบโทนน้ำตาลมากๆ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีเขาไม่ค่อยมีขายกันทุกคน แต่ว่า 4u2 เขาทำมานะคะ ครบทุกโทนเลยนะ ในสีใหม่สีนี้นั่นเองนะคะ ก็เลยไปสอยมานะคะกับสีเบอร์ 26 นะคะ ไม่ค่อยมีใครทำคือมีแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเนื้อ matte นะทุกคน บางคนอาจจะเป็นเนื้อฉ่ำวาวใดๆ เนื้อซาติน เนื้อที่มันนุ่มๆอ่ะ แต่เนื้อ matte อ่ะมิวยังไม่มีนะคะ ก็เลยเลือกตัวนี้มานั่นเองนะ แต่พูดถึงรุ่นเก่ากันก่อนนิดนึงนะคะ รุ่นเก่าที่มิวบอกมันจะมี 3 สีนี้นะ ก็คือครอบคลุมทุกโทนเลยยกเว้นโทนน้ำตาล ก็จะเป็นเบอร์ 6 นะคะ เบอร์ 6 อันนี้ ซึ่งจะบอกว่าสีเขาออกส้มๆไปนิดนึงแต่ว่าเขาทามาจะเป็นเหมือนนูดชมพูนั่นเองนะคะ นูดชมพูอมน้ำตาลนิดๆนะ เบอร์ 7 นะคะ จะเป็นสีส้ม สีส้มที่เป็นนูดๆอีกเช่นเดียวกันนะคะโทนสีเขาอาจจะไม่ได้เหมือนแบบแท่งซะทีเดียวนะจะเป็นโทนส้มแหละรู้กันนะคะแล้วก็เบอร์ 13 นะคะ Hold Me Close นั่นเองนะเป็นสีแดงก็เป็นสีที่แบบสวยมากนะสีเนี้ยทาตรุษจีนหรือว่าอยากได้งานที่ปังๆอะไรเงี้ยทาสีนี้ไปได้เลยนั่นเองนะคะนี่ซึ่งความแตกต่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เอาเป็นแบบแพ็กเกจกันก่อนเลยเนาะรุ่นเก่าเขาก็จะเป็นแบบนี้นะตัวฝากับตัวแท่งจะเป็นสีเดียวกันนั่นเองนะคะส่วนรุ่นใหม่ตัวแท่งเขาจะเท่าๆกันนะคะนี่เดี๋ยวประชันให้ดูเลยตัวฟอนต์ตัวอักษรเนี่ยเหมือนกันนะคะแต่ฝาสีรุ่นใหม่เขาจะเหมือนออกมาเป็นสีทองทองทองขาวๆนิดนึงนะคะทุกคนซึ่งสวยนะมิวว่าสวยชอบแพ็กเกจรุ่นของตัวใหม่มากเลยดูแบบสวยแพงนะคะแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นเบอร์สีเช่นเดียวกัน จะเป็นสีทองนี่จะเป็นสีเงินนะคะแตกต่างกันนิดนึงสีฟอนต์ตรงนี้นะคะจะเป็นสี rose gold รุ่นเก่าจะเป็นสีทองนั่นเองนะคะตอนที่มิวทาเนี่ยรู้สึกว่าตัวของรุ่นใหม่นะคะรู้สึกว่าบางเบากว่าดูทาง่ายกว่านั่นเองนะคะทุกคนคือความรู้สึกมันเห็นชัดเจนตอนที่มิวทาลงบนหลังมือนั่นเองนะคะแล้วก็ ทุกสีเนี่ยจะมีความเข้มขึ้นหลังจากที่มันแห้งเนื้อมันแห้งนั่นเองนะแล้วความ matte ติดทนนะจะบอกว่าติดทนจริงๆแห้งดีนะคะแต่ว่าคือเนี่ยสีเนี้ยคือมิวทามาแล้วนะเมื่อเช้าแล้วมันก็หลุดไปตอนที่กินข้าวกินน้ำนั่นเองนะคะทุกคนแสดงว่ามันไม่ได้อยู่กับเราทั้งวันเลยขนาดนั้นแต่ว่าก็ติดในระดับหนึ่งนั่นเองนะคะแล้วจะบอกว่าข้อเสียของ 4u2 รุ่นนี้เลยก็อย่างที่บอกนะคะว่าเขาเป็นขุยนั่นเองนะคะทุกคนตอนลอกนะอันนี้ถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะผ่านไปก็ได้นะคะแต่ถ้าใครชอบความติดทนอะไรเงี้ยก็ต้องทำใจว่ามันถ้าแห้งแล้วมันก็จะติดทนแล้วมันก็จะบางทีก็จะลอกเป็นขุยนั่นเองนะคะแล้วอาจจะมีแบบตกร่องบ้างนะแล้วเวลาลอกอ่ะ บอกเลยว่าลอกแบบ ลอกน่าเกลียด <laughs> ลอกแบบข้างในลอกออกไปแล้วมันพอยิ้มปุ๊บมันก็จะมีแบบเป็นร่องๆตรงเนี้ยทุกคน เป็นร่องไปเลยอะค่ะแบบเห็นเลยว่าทาลิปมันแบ่งสีเนื้อปากชัดเจนนะแล้วเวลาเม้มขยี้ขยี้ ก็เป็นขุยหลุดออกมานั่นเองนะคะทุกคนนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่มิวลองใช้ไปเนี่ยของรุ่นนี้นั่นเองนะคะแต่ถามว่าติดทนไหมติดทนจริงทุกคนสิ่งที่มิวจะมาบอกนะคะก็คือว่าควรเอามาผสมกับสีลิปที่มีความว่าใกล้เคียงกับตัวลิป matte นะคะมันจะได้เนื้อที่แบบดูนุ่มนุ่มขึ้นแล้วก็จะไม่ได้ติดทนเท่าเนื้อทาเนื้อ matte อย่างเดียวนะคะแต่ก็ทำให้ทาสบายปากมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ได้ตกร่องตอนที่เขาแห้งด้วยนั่นเองเดี๋ยวมิวจะมาผสมสองสีนี้ให้ดูทุกคนสองสีนี้ผสมกันแล้วก็คือสวยมากนะคะสีชมพูทาปากบนดีกว่าแล้วก็สีน้ำตาลทาปากล่างเนาะมันจะได้เป็นสีชมพูกะปิที่แบบสวยงามมากเลยทุกคนนี่คือเหตุผลที่มิวเลือกสองสีนี้มานั่นเองนะคะ นี่เลยน้ำตาลนี่คือน้ำตาลสวยมาก นี่คือบาร์บี้สุดนะคะชมพูนี้ ประมาณนึง อันนี้ทุกคนก็ขึ้นอยู่กับว่า เราผสมสีลิปแบบอันไหนเยอะกว่าด้วยนะ อันนี้คือสีนะคะที่มิวผสมไปนะจะเป็นสีน้ำตาลกับสีชมพูนั่นเองมิวคิดว่าก็พยายามจุ่มมาอย่างละเท่าๆกันนั่นเองนะแล้วก็พยายามแบบเกลี่ยๆให้เขาแบบสีเท่าๆกัน สีที่ผสมได้ประมาณนี้เลยทุกคนดูสิ สีไม่ซ้ำนะคะนี่ไม่ซ้ำแต่เกือบจะใกล้ๆอันนี้นะ แต่นี้เข้มกว่านิดนึงนะคะ สีสวยเลยอ่ะนี่ก็คือสีปากที่มิวผสมกันเมื่อตะกี้นี้นะคะทาปากบนปากล่างก็ขยี้ขยี้ให้มันแบบเท่ากันทุกคน สวยมากนะคะ แล้วก็เขาไม่ได้แห้งไวมากทุกคนเขายังมีการทิ้งเวลาให้เราได้เกลี่ยอีกด้วยนั่นเองนะทุกคนยังไม่ถือกับแห้งไวมากนักนั่นเองนะ ซึ่งสีเนี้ยสวย จริงๆอ่ะตอนแรกมิจะเอาเบอร์20 28มั้งที่มันเป็นสีชมพูกะปิแบบนี้มาอีกสีนึงแต่มิคิดว่าเฮ้ยเอาเลือกสีน้ำตาลกับสีชมพูผสมกันดีกว่า มันจะได้แบบว่าได้เป็นสีนี้สีนี้อีกสีนึงอะไรอย่างงี้นั่นเองนะคะ มันจะเป็นจะต้องว่าเราจะต้องทาสีนี้หรือสีนี้เพียงสีเดียวเท่านั้นนั่นเองนะทุกคนนี่ก็คือหลักการที่มิวเลือก2สีนี้มานั่นเองนะคะ ซึ่งผสมแล้วแบบสวยมากทุกคนดูสิ เลิศมากเลยนะคะ สีเก่าเนี่ยก็คือมิวชอบอยู่แล้ว ส่วนตัวนี้คือมันบางเบาดีนะคะ แล้วก็สีชัดกลบสีปากของมิวได้มิดอีกเช่นเคยนะคะ เมมเนี่ยมันไม่เหนียวทุกคน ตอนแห้งมันคือจะเป็นกำมะหยี่ไปเลยนั่นเองนะคะ สามารถทาตอนที่ปากกำลังแห้งๆได้นะคะ ตอนที่เราทาใหม่ๆ feeling ดีมากนะคะ แต่ว่าถ้าเรากินน้ำไปกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มลอกแล้วก็เป็นแบบเป็นร่องปากที่เห็นได้ชัดเจนมากๆเลย แล้วก็เป็นขุยนิดๆนั่นเองนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ชอบ feeling ตอนที่มันลอกอะทุกคน นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบลิป matte มากๆเลยนะคะ ทุกคนควรไปตำกันเลยนะ เลือกสัก2สีอะไรเงี้ยอย่างมิวก็ได้นะมันผสมกันแล้วก็ได้สีใหม่อีกสีหนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งสีใหม่เขาก็มีทุกโทนเลยนะไม่ว่าจะเป็นโทนแดง โทนนูด โทนน้ำตาลอย่างที่มิวมีอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็โทนชมพูไปเลยส้มไปเลยอะไรเงี้ยก็มีนะทุกคนคือเลือกยากอะ่ะนะคือเลือกมา2สีแล้วก็คือแบบพอแล้วแหละนะคะ เพราะว่ามีรุ่นเก่าอยู่อีก3สีแล้วนั่นเองนะคะ ก็ไปลองเลือกกันได้นะคะ รุ่นใหม่ของ 4u2 นั่นเองนะคะทุกคน Harder est นั่นเองนะสำหรับเทคนิคในการเลือกสีของมิวนั่นเองนะคะ ก็มิวจะเลือกสีอ่อนมาสีหนึ่งแล้วก็สีเข้มอีกสักสีหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนผสมสีอะไรเงี้ยมันจะได้มาเป็นสีใหม่อีกสีหนึ่งแล้วก็เป็นสีโทนกลางๆที่เราอาจจะไม่เคยเห็นอีกสีหนึ่งก็ได้นะทุกคนหรือจะเลือกโทนแดงมาสีหนึ่งโทนนูดมาสีหนึ่งผสมกันก็ได้เป็นสีใหม่อีกสีหนึ่งนั่นเองนะคะ แต่ส่วนตัวมีเลือกโทนน้ำตาลมาก็เพราะว่ามันจะทำให้สีที่เราเลือกมาอีกสีเนี่ยดูนูดขึ้นดูอุ่นขึ้นดูน้ำตาลขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งสีน้ำตาลก็ทาได้กับทุกสีผิวนั่นเองนะคะสำหรับที่ความคิดเห็นที่มิวแบบคิดตอนเลือกสีนั่นเองนะทุกคนแต่ว่าถ้าใครที่เกียจผสมก็เลือกตามสีที่มีได้เลยนั่นเองค่ะขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่คนว่าชอบแบบผสมไหมหรือไม่ผสมนั่นเองค่ะส่วนตัวมิวก็คือชอบผสมสีนั่นเองนะคะทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้นะคะที่มิวมารีวิวนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกไปซื้อที่วัตสันนะคะเดี๋ยวมิวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นั่นเองค่ะเผื่อจะไปเลือกกันแล้วก็น่าจะได้ของที่ ค่อนข้างราคาถูกกว่ามั้ง แต่มิวไม่แน่ใจว่าเขาลดถึงเมื่อไหร่ เพราะมิวเคยอ่านไว้ว่าเขาเหลือแท่งละ 99 บาทอะทุกคนในเน็ตถ้าซื้อตามแบบลิงก์ของเขานั่นเองนะทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยวมิวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย ไปซื้อกันได้นะทุกคนรุ่นใหม่ สวยจริงนะคะ ชอบ